เราจะไปไหนกัน ไปอีกแล
ไปไหนไปไหนไป้เมโทร
ว
ไปหากินหมูย่อกัน ไปลุยซ่านกัน
หมอกลงเนาะ
ขอบก่อนมาขอบก่อนละบ่
ฝันแต่ตอนก่อนสิมาแต่ว่ามาบ่ฝัน สุวรรณภูมิ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เราจะไปอีกแล้วนะ ตั้งแต่มายังไม่ได้หยุดการเดินทางเลยนะจ๊ะ เราจะไปไหนกัน
ไปไหนไปไหนไปเมโทร
สิ้นสุดทางเลื่อน ฮะ
โอ้ยโอ้ย มีโอเด้งได้แล้วกระป๋องหนึ่ง ชะโงกหน้าเขามานิดนึง โอเค <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อย กินโอเด้งกันเช้านี้
ได้แล้วเสบียง
อาจจะต้อง
เสบียงเสบียง
ได้โอเด้งโอเด้งโอเด้ง
แล้วอุดรรอรับกระเป๋านะคะ มาอย่างมาเฮ็ดบุญให้พี่ปอนนะคะ รอรับกระเป๋าอยู่ มาทำบุญให้พี่ปอนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ สังฆทานเรียบร้อย เอาชุดทหารมาให้ถึงที่เลยนะคะ มาที่วัดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว พายางเมืองวัดพี่น้อง เราไปมาพาไปเบิ่ง นี่จ้ะ เรามาทำพิธีกันตรงนี้นะคะ ประตูยังไม่ได้ปิดให้หลวงพ่อเลย โอ้ยฮ้อนดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ปิดประตูให้หลวงพ่อก่อน เพราะว่าเพิ่นขนของลงไปแล้ว ตอนนี้แม่น้อยก็รอรถมารับนะคะ นั่งเครื่องมาถึงไวมาก ของหลังจากสังฆทานเสร็จ อาหารเราก็จะไปแจกเพราะเราจะไปวัดอื่นต่อเนาะ บรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นอยู่ สวยงาม อุ้ยฮ้อน ฝนตกเพิ่งเช้าใหม่ๆเด้ ดินยังลมอยู่ยังแฉะอยู่ ขารถพี่น้อง อันนี้พญาอินทรีตัวนี้ หนาศาลา พญาอินทรี บริเวณวัด ข้างหน้าเป็นยังอุ้ยแม่หน่อยบ่ได้มาเหิงแห้งเด้อ เกือบ20 ปีได้มั้งนี่ พอแม่หน่อยไปอยู่สวีเดนกัน18 ปีแล้วเนาะก่อนหน้านั้นอีกตั้งหลายปี เข้ามารอบนี้วัดเจริญ เจริญมากเลย เจ๊เอ่ย เขาพากันยืนรอรถ เฮ้ย ฮ้อน หมองว่าง ศพศาลาพักศพศาลาสวดศพค่ะ ฟังนะ ไปหันก็จะเป็นเมรุเนาะ หักเมรุ แม่มาหอดแล้วเด้อปอนเอ้ย เฮ็ดให้บักหลา เบิดหัวใจต่อไปแม่ก็จะเฮ็ดให้ไปใส่แม่ก็เฮ็ดให้คือเก่าล่ะ คนเฮามี32ขวัญ เม่นมองเผาพี่ปอน มาแล้วมาแล้ว49เด้อบัดนี้ งวดต่อไป7549เดี๋ยวขอท้ายเม่นก่อนไม่รู้ลืมเปิดกล้อง ท้ายนี่เม่นมองเผา นี่เด้อ ที่เผาพี่ปอนเนาะ แม่น้อยก็ได้มาแล้วไป เราก็จะไปทำบุญต่อนะคะ
ไปลูกไปไหน
มาแล้วจ้า ไปเลยจ้า
นี่น้อยนี่น้อย ทั้งหน้าพี่อาจ้าใส่จ้า ใส่ละป้ายมัน
ทีนี้
โอ้
มื้อนี้เขาได้โชเฟอร์ใจดีมานี่
ผู้เฒ่าเนาะ โซเฟอร์รูปล้อไปโดนลูก
รูปหล่อควง
ถึงแล้วตลาดผ้าบ้านนาคา
รูปหล่อควงสองเท่า
คุณนะ
โอ้ยมีแต่เอวเราหน่อยเท่านั้นนะ
แอลออนอลทอน
เพื่อสินสามพื้น
โอ้ยพ่อใหญ่แล้วคือสิอดีตเคยงามเว้ย
ขนาดเราถอดแล้วยังหนาคมเลยเด้
ใช่หลายบ่ได้ดอกเพราะว่า
มันมีแค่นี้
ทีมสิหมดแล้ว
มันมีแค่นี้เจ้ มันบ่คือคืนคือเก่าเนาะ
มีร้านริมๆตรงซ้ายมืออยู่
ซ้ำนี่ละมีซ้ำนี่ละ
ไอ้กางเกงสร้างเด้เจ
โอ้ยอยู่เฮือนเฮามีบักหลายโต้นึง
สร้างขันโตบ่ใหญ่เอาดาบบ่เจ้าบ่อยู่หรอก
ซื้อแล้วปีที่แล้วนี่พายังนะ
ขาด โอ้นี่เดี๋ยวผ้าถุง450หน่อย ผ้าถุง
เขาสิไปเหนือเขาก็ไปซื้อภาษีเหนือค่ะ
ใส่เนื้อเนาะ
เขาจะทำบุญที่เชียงใหม่เขาต้องเป็นเจ้านางเชียงใหม่
เจ้านาง
ไปซื้ออยู่หน้าวัดสโรด ชุดก็เจ้าอันชุดสำเร็จก็เจ้าตัดเนี่ยมันต้องพวกบ่มีตับไตใส่พุงเนาะพวกแบบเกิดใหม่นะ
พวก เขาตัวน้อยเนาะเอาพ่อละลูกบาทนี่ เออมี
เก็บตก เจ๊เอ้ยเอาทุก ป้าย ฉันจะเอาทุกป้าย
รูปมันอังมาถ้าลง YouTube บาทนี่
เตรียมมาหุ่งจะมาหุ่ง
รสนี้ใช้ได้เลยแต่ขอให้เปรี้ยว ไม่ไงแล้วเปรี้ยว ตำมะฮุงใช่เลยเอาบ่ละไก่อ่ะ อยากเอาไหม
อันนี้ไข่ต้มหรือไข่เข่าคะ
ไข่หนึ่งครับ
เป็นไข่ธรรมดานี่บ่
แม่นครับมันเป็นไข่ละแบบไข่ธรรมดานะครับแต่ว่ามีรสชาติแซ่บกว่าไข่ธรรมดาอยู่
อ๋อ เอาไก่ ไก่น้ำ
เคยเห็นแต่เขากินไปกินแล้ว
ไข่ถุงหนึ่งครับ
ไก่ไก่ไก่
คนนี้รุ่นหนุ่ม
ส้มตำแซ่บ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้อตำมะฮุ่งนี่เด้อ อย่าไปตำหลงสนนะเอาสนนี่ละ เป็นนางกวักเลย แล้วจะนั่งเป็นนางกวักบน
ฮอดอุดร ฮอดอุดรแล้วจ้าไก่บ่เบิดไก่เหลืออยู่เครื่องโตได้ห่อตำบักหุ่งสองจาน เจ๊เอ้ยก็อยากแกงเส้นก็กินบ่หมด แซ่บคักพี่น้อง กินอยู่ แยกไปนาคาไปอำเภอเพ็ญนะคะ
โอ้ก็ไปคุณ
เราชะโงกทัวร์เพราะเราไม่ลงนะพี่น้องก็ฮอนก็อยู่ในแอร์ อย่าเอ้ยก็จะไปซื้อบักแงว เวลาเห็นอยู่ในเฟซนะเป็นตะอยากเป็นตะแซ่บเป็นตะกินว่าซาด ไม่เห็นอีหลีก็บ่อยาก เวลาอยู่เมืองนอกนั่นเห็นหยังก็ จะบอกแล้วตัว เห็นเราก็สิบ่อยากคุณยายนั่นไปซิมบักแงวนั่น แต่ว่าเขาบ่ได้กินเกือบ20 ปีแล้วได้บักแงวนี่ มาบ่เคยถืองามมันดี
ถือข้างในหล่นก็จะไปถือยังยากไป
ราคาก็สิบ่เลื่อนกันดอกมั้งคัน
เดี๋ยว